หนูไม่เข้ามาด้วยเหรอ
วันนี้นะคะเรามาทำการทดลองนะคะ
หัวใจหมูค่ะ เหตุผลที่เราใช้หัวใจหมูเพราะว่าโครงสร้างของหัวใจหมูมันจะคล้ายของเรา หัวใจเรามีกี่ห้องลูก
มีสี่ห้องค่ะ
สี่ห้องมีสี่ห้องนะคะ มีทีนี้วิธีการดูเราจะดูยังไงว่าห้องไหนห้องล่างห้องบน แล้วก็ ปกติแล้วหัวใจมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างอก แล้วก็จะเอียงตรงปลายมันจะเอียงมาทางซ้ายหน่อยนึงนะคะ เอียงมาทางซ้ายหน่อยนึงวิธีการดูหัวใจห้องที่มันเอียงมาทางซ้ายก็คือตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมันเอียงมาทางซ้าย ตรงนี้จะเป็นหัวใจห้องที่มีผนังหนาที่สุด แล้วก็มันทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายหัวใจสี่ห้องนะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางระหว่างอก แต่ว่าเอียงมาซ้าย เอียงมาทางซ้ายหน่อยนึง หัวใจไม่ได้อยู่ อกด้านซ้ายนะลูก อยู่ตรงกลาง แต่ว่าเอียงมาทางซ้ายหน่อยนึง ที่หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะทีนี้มาดูองค์ประกอบของหัวใจ วิธีการผ่าเราจะผ่ายังไง วางลงก่อน มีเส้นเลือดหัวใจ มีเส้นเลือดหัวใจ อันนี้คือเส้นเลือดหัวใจ จะแบ่งออกเป็นเส้น vein กับเส้น artery หรือว่าอันนี้เป็นเส้น aorta เส้นเลือดแดงใหญ่ ผนังหนาสุด เพราะว่าเส้นเลือดแดงใหญ่ตัวนี้ aorta ตัวนี้นะคะ จะมาจากหัวใจห้องล่างซ้าย เพื่อบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย การที่มีผนังหนา เพราะว่าจะต้องรองรับแรงดันที่แบบเลือดฉีดไปเยอะๆ อันนี้คือเส้น vein เส้นที่นำเลือดเข้าสู่หัวใจ คือ ห้องนี้จะนำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา ลงล่างขวาไปฟอกที่ปอดแล้วกลับมาที่บนซ้ายลงล่างซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายออกตรงนี้ นักเรียนสังเกตว่าผนังตรงนี้มันจะเป็นผนังที่หนามาก อันนี้ผนังบางๆ เห็นไหมคะ ทีนี้นักเรียนทำการผ่าตัดแล้วก็ สามารถบอกได้ว่าหัวใจห้องไหนเป็นห้องไหนแล้วก็ระหว่างกั้นที่กั้นห้องบนกับห้องล่างเนี่ยมันจะมีลิ้นหัวใจที่มีชื่อว่ามันจะมีลิ้นหัวใจ2แฉก3แฉก bicuspid กับ tricuspid 2อันให้สามารถชี้ส่วนประกอบตรงนี้ได้โอเคลงมือได้ค่ะ
เราจะมาดูการผ่าตัดหัวใจกันนะคะ
หนูดูคลิปหรือยังลูกถ้าดูหนูทำได้ยัง
ขอบคุณหมอ แตกแล้วแตกแล้ว
ยังต้องลึกกว่านี้
ดูกันอีกไหม ก็ค่ะมันถือหมองแข็งหรอไหมคะ ข้างในมันแข็งนะคะ
ครูใส่ช่องฟิตไว้
อ๋อ
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แต่ดูเป็นแพ้ของไหนค่ะ
ต้องลึกกว่านี้มันแหวกออกมาเลย
ย้ำไปเลยย้ำไปเลย
เอาเหยียบเข้ามาให้มันอยู่ในไขนะลูกเพราะว่าอย่าให้ปลายมีดไปโดน
อยู่กลางๆอยู่กลาง
มีแต่น้ำแข็งเลยค่ะ
วางเตรียม แหวก
มันแข็ง มันแข็งค่ะ มองนี่เอาบ่ค่ะ
กรีดอีกลูกกรีดอีก อันนี้ใช้ได้ไหมคะ อันนี้ใช้ได้ไหม อันนี้จะคมใบมีดนั้นจะคมกว่า ใช้กรรไกรด้วยนะลูกกรรไกรตัดตรงข้างบนเส้นเลือดออก
ค่ะ
นี่เห็นไหม อันนี้คือ
โหลึกขนาดนั้นเลย
อย่าทำเละนะลูกเพื่อนกลุ่มอื่นเขายังไม่ได้ทำ
คุณมีอันเดียวนะลวง
ไม่ใช่ทำเป็นลาบหัวใจ สับสะเละเลย
พวกเขาต้องปาดลงหนีมั้ยป่ะคะ
พวกหนูเอาให้เห็นห้องเดียวก็ได้แล้วก็เอาเหลือไว้ให้เพื่อนทำห้องอื่นห้องอื่นด้วย
จะใส่
เดี๋ยวคาบหน้าพวกเราค่อยเอาทีละกลุ่มอันนี้เอาสาธิตมาก่อนนะคะสาธิตก่อน
อันนี้หัวใจอะไรครับโอ้โห
หัวใจหมูค่ะ
หัวใจคนเลยค่ะ
หัวใจหมูมันจะคล้ายโครงสร้างจะคล้ายหัวใจคน ก็เลยเลือกเอาหัวใจหมูมาทำ
ตรงนี้เพราะว่าค่ะ
ไม่เอาขึ้นมาให้ถึงเส้นเลือดเลยลูก
เส้นเลือด
ขึ้นให้ถึงเส้นเลือดข้างหน้าเลยค่ะเส้นเวนอะหรือว่าเส้น artery
มันแข็งนะคะแต่ไกลก็ไม่เข้า <laughs> ถึงวันนี้ เอามีดแซ่ไว้เหรอ
เอาไปต้มก่อนบ่ให้มันสุกก่อน
ใจก็แข็งว่ะ
ระวังมือนะระวัง
อันนี้คือเส้นเลือดแดงใหญ่นะคะเส้นเลือดแดงใหญ่ตัวเนี้ยมันผนังมันจะหนา
ขอโทษนะ
โอ้ยซ้ายปิดข่าวนะ
ดูว่าเส้นอะไรลูก
นี่ค่ะ เย้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหาผู้กันหาผู้กัน
ซ้ายใจเย็น
เอาเลยไม่เป็นไรเอาเลย
แหวกนะคะเออ โอ้นี่ไงหัวใจ
ไม่ใช่ไหม